สวัสดีครับผม kruaek นะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube kruaek เลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ วันนี้มา สไตล์แปลกๆนิดนึงเพราะว่า อย่างแรกผมจะกลับด้าน <laughs> จะได้เห็นกันแบบเอ้ยหันหน้าไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะโอเคนะครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าถึงเรื่องของเลขกลุ่มนี้นะครับก็คือวันนี้วันที่2ตุลาคมนะ อีก2วันก็คือวันจันทร์ที่4ตุลาคม2564นะครับผมจะ เริ่มสอนคลาสนะครับออนไลน์นะครับตอนนี้ยังไม่เต็มครับสมัครเข้ามาได้นะครับยังเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาใช่ไหมก็ถ้าใครอยากเรียนแบบไลฟ์สดแบบเจอกันสดๆก็มาเรียนกันได้นะครับอีก2วันก็ติดต่อมาทาง เพจ Facebook Channel YouTube หรือว่าจะเป็น เบอร์ส่วนตัวก็ได้นะครับ 0987945456 นะครับkruaekนะครับอ่ะโอเค ก็วันนี้พูดถึงเรื่องเลข467 764นะผมตั้งชื่อว่ายอดนักขายผู้มุ่งมั่นนะ ทำไมถึงบอกว่า ยอดนักขายผู้มุ่งมั่นเอาไม่แน่ เลข4กับเลข6เนี่ยเขาเด่นเรื่องของการค้าขายอยู่แล้วการเจรจาเพื่อให้ได้เงินทองการเจรจาเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับมันก็ตรงแนวของเลขค้าขายที่สุดแล้วล่ะก็คือพูดก็เพื่อ ให้คนอื่นมาสนใจสินค้าของตัวเราเองนะครับ หลายครั้ง เลขกลุ่มนี้อาจจะถูกมองเป็นในแง่ของงานบริการสักอย่างเดียวเลยผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ สำหรับ46เนี่ยผมมองว่า งานทั่วไปก็ได้หรือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ พวกวิชาการความรู้ก็ได้เพราะว่าเขาเด่นอย่างที่ผมเคยถ้าใครอยู่ในชั้นเรียนจะรู้ว่าเลข4 5 6เนี่ยมัน ทุกเลขเนี่ยมันเกี่ยวกับการศึกษาได้หมดเลข6แม้กระทั่งเลข6เองเพราะว่าอะไรเพราะว่าตามพื้นฐานจริงๆนะครับตามความหมายลึกๆของมันเนี่ยเลข6คือคนที่ชอบใช้ความรู้ความสามารถไปในทางที่ตัวเองต้องการนึกออกไหม รู้จักเอาไปใช้เอาความรู้ไปใช้นะครับส่วนเลข4ก็คือคนแสวงหาก็เหมือนพวกนักวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยอยากไปเจอนู่นนี่นั่นนะครับอยากค้นคว้าอยากอะไรอย่างนี้ก็ไปหาส่วนเลข5คือผู้เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับคนที่ศึกษาอะไรก็จะแบบว่าจริงจังนั่งลงจริงจัง เหมือนเรา สมมติถ้าเทียบกับความรู้เรื่องหนึ่งเลข4คือคนไปหาความรู้นั้นๆว่ามันไปเจอมันอยู่ที่ไหนเลข5คือคนนั่งศึกษาเลขนั้นแล้วเลข6ก็คือคนที่เอาความรู้จากหนังสือเล่มนั้นไปใช้ นึกภาพออกไหมมันจะเป็นแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น4 6เนี่ย บางคนมองว่า4 6โอ้ไม่ตรงกับงานพวก การถ่ายทอดความรู้อะไรพวกเนี้ย ผมมองว่าก็เหมือนกับคนถ่ายทอดความรู้อย่าง entertain นะนึกออกไหม ก็เหมือน ถ้าบอกว่าเราค้าขายอะไรเก่งเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราอ่ะก็ขาย เรียกว่าอะไรนะ เราก็ต้องศึกษาสินค้าของเราอ่ะซะก่อนเราถึงจะไปขายถูกไหม เราก็ต้องศึกษาสินค้าของเราก่อนเราถึงจะไปขายได้ แสดงว่าคนที่จะมี46เนี่ยสมมติว่ามีสินค้าเขาต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสินค้าเขา ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ สมมติคุณไม่รู้ว่าคุณจะขายอะไรสมมติว่าคุณไม่รู้เลยแต่คุณมีคนเลข46ผมว่าคุณต้องหันไปมองข้อมูลก่อนว่าคุณมีอะไร ผมว่าถ้าเป็นเรื่องการขาย ความสามารถเฉพาะตัวของคนเลข46ค่อนข้างเก่ง นะครับอ่ะผมถึงบอกว่าเป็นยอดนักขาย แต่แถมท้ายด้วยว่าผู้มุ่งมั่นมาจาก67สำหรับผมมาจาก67นะ67บางคนก็บอกว่าศุกร์เข้ามาเสาร์แทรกอะไรใช่ไหม ผมให้มองอีกมุมหนึ่งนะ สำหรับผมเลข67คือเลขงานเข้า สำหรับว่างานเข้าเนี่ย ถ้ามองมุมดีก็คือถ้ามองมุมแย่ก็คือ มันมีแต่เรื่องประเดประดังเข้ามาแต่ถ้ามอง มุมดีนะ ถ้าคุณค้าขาย แล้วงานไม่เข้าอ่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้ขายถูกไหมแต่นี่คือ67งานเข้าไง พองานเข้าแล้วงานมาเรื่อยถ้าคุณจัดการได้คือดีแต่ถ้าคุณจัดการไม่ได้ก็คือคุณก็ขายไม่ได้เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีเลขนี้สะท้อนตัวแสดงว่างานเข้าคุณตลอดอยู่ที่คุณเองว่าคุณจะจัดการมันได้ไหมถ้าคุณจัดการมันได้ผมการันตีว่า งานขายนั้นน่ะ คุณจะจับแบบไม่ปล่อยเลยคุณจะตั้งใจขายอย่างเต็มที่ นึกออกใช่ไหมคุณต้องทำให้มัน เขาเรียกว่าอะไรต้องขายให้ดีที่สุดเท่าที่จะขายได้ ขายให้เยอะที่สุดอย่างตั้งเป้าขายเยอะก็ต้องขายให้เยอะที่สุดตั้งเป้าว่าจะขายให้ของที่มีคุณภาพดีที่สุดให้ลูกค้าติดให้ได้คุณก็จะตั้งใจทำให้ได้ ข้อเด่นของมันคือตั้งใจทำงานนั้นๆให้ได้แต่ข้อด้อยคือแน่นอนมันเหนื่อยครับ มันเหนื่อยมันหนักมันต้องอาศัย เขาเรียกว่าอะไร อาศัยกำลังทั้งกายทั้งใจนะครับมันต้องอาศัยตรงนั้นเพราะนั้นก็ต้องระวังว่าเอ้ยต้องพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่คือภาพรวม คร่าวๆนะครับของ เลขนี้ผมที่มันสอดคล้องกับถึงว่ายอดนักขายผู้มุ่งมั่นนะครับอ่ะเรามาดูด้านอื่นๆกันว่าเอ๊ะมันสะท้อนด้านอื่นยังไงบ้างนะครับ467นะครับถ้าเกิดว่าอยู่แถวหน้าๆเนาะ3ตัวหน้าประมาณนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของคนที่ แต่งตัวดีแต่งตัวเนี้ยบแต่งตัว เขาจะบอกว่าอะไรดีอะ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปพวกพ่อค้าแม่ขายก็น่าสนใจแต่งตัวดูดีแต่งดูน่าภูมิฐานน่าเชื่อถือ นะครับแต่ถ้าเป็นพวกข้าราชการก็จะแต่งตัวดู มีความงามสง่าเป็นความนิ่งความมั่นในตัวเองอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงกับขั้น แบบ หยิ่งยโสอะไรนะก็คือผมมองว่าก็คล้ายๆทรงนางงามอ่ะ ทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นทรงนางงามจริงๆแล้ว76เนี่ยบุคลิกของเขาเป็นคนนิ่ง นิ่งแต่สวยอ่ะคุณลองคิดถึงว่านิ่งแต่สวย <laughs> นึกภาพเลยเนาะก็จะแบบทรงนางงามทรงนางแบบอะไรพวกเนี้ย เนี่ย ถ้าอยู่ข้างหน้ามันจะเน้นด้านบุคลิกภาพได้เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหม มันก็เป็นมุมดีของเขา บางคนบอกมี6 7อยู่ข้างหน้าเลย แย่ต้องโดนคนหักหลังคือมันมีโอกาสครับแต่น้อย ส่วนถ้าลึกๆยังไงเนี่ยต้องมาเรียน <laughs> นะครับพูดกันสั้นๆในคลิปแค่20นาทีไม่น่าจะพอต่อไปเรื่องของวิธีการทำงานนะครับอยู่ตรงกลางอย่างที่ผมบอกว่าเด่นเรื่องของการ ขายของการ connection นะครับแล้วก็ สร้างรูปแบบ การขายอย่างเขาเรียกว่า ทั้งทางใกล้ทางไกลผมมองว่าทำได้ดีแล้วก็ เขาขายได้เรื่อยๆ เขาเป็นคนที่ขายหรือว่าทำงานได้เรื่อยๆไม่ค่อยแบบ อิดออด ไม่ค่อยอิดออดนะครับถึงแม้จะเป็น4 6จะเป็นธาตุน้ำทั้งคู่แต่พอมันมี ธาตุไฟหรือว่ามีเลข7เรื่องของความมั่นคงเรื่องของความจะต้องทำให้ได้เนี่ยมันจะมีอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับแบบ ชอบบังคับตัวเองให้ทำให้มันสำเร็จ จะเป็นประมาณที่ชอบบังคับตัวเองแต่ถ้าเกิดว่า มุมตอนที่แบบ ดวงตกมากๆคือเหมือนจะเป็นคนแบกภาระมากเกินไป ประมาณนี้ด้วยนะครับประมาณนี้มองแบบนี้ก็ได้คือทำมันทุกอย่างทำมันทุกทางเหนื่อยก็จะเอาอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าผิดที่ตัวเองคืออยากทำให้ได้มันก็ ต้องรับผิดชอบเองถูกไหมแต่ถ้า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแบบอยากจะรับเองก็โอเคถ้าคุณรับได้ว่าคุณเป็นคนแบกความรู้สึกทุกอย่างคุณก็จัดไปนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าอยู่ส่วนท้ายต่างกันนิดนึงครับ4 6 7 4 6 7จะเป็นคนที่คิด ค่อนข้างจะละเอียดหน่อย แล้วก็คิดเป็นแนวทางที่เป็นของตัวเองมากๆหน่อยเป็นคนค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองสูงหน่อยนะครับส่วน764เนี่ยจะเป็นคนที่คิดเร็ว คิดเร็วแล้วก็คิดมาเยอะๆคิดที่ตัวเองชอบมาเยอะๆแต่ว่าเวลาจะเอาไปทำเนี่ยเขาสามารถทำให้มันเป็นหลักเป็นเกณฑ์ได้ ส่วน4 6 7เนี่ยจะต่างตรงที่ว่า คิดเยอะหน่อยละเอียดหน่อยมีความเป็นตัวเองสูงมากๆแต่เวลาที่ไปถ่ายทอดกับ รู้ว่าจะต้องทำอะไรแบบหลากหลายไม่ได้มีหลัก แบบให้คนต้องตามเขาอย่างเดียวคือเขาคิดของเขาแล้วว่าหลักมันมีแค่หลักเดียวเนี่ยแต่พอจะไปถ่ายทอดเขาถ่ายทอดได้ดีนะครับต่างกันนิดนึงนะครับ4 6 7ก็จะเครียดหน่อยนะครับ7 6 4ก็อาจจะไม่เครียดเท่าไหร่แต่ก็ยัง อยู่ในเกณฑ์ที่ก็ยังคิดอยู่นะครับคิดอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าถามเรื่องของอารมณ์อ่อนไหวการตัดสินใจอะไรที่มันดูแบบอ่อนไหวกว่าก็7 6 4น่าจะอ่อนไหวกว่า4 6 7เนาะ เลขท้ายมันจะมีความแตกต่างตรงตำแหน่งหน่อยนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องเสริมนะเรื่องความรัก ต้องให้ได้อย่างนั้น เป็นคนประมาณนั้นอ่ะ คือถ้าได้แล้วก็ดีนะก็คือ ก็รักไปยาวๆนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้เขาพยายามหาให้ได้ซึ่ง ผมมองว่าก็ไม่ยากเพราะว่าบุคลิกก็ดีใช่ไหม เขาเป็นคนแบบ ต้องรู้อะไรดีที่สุดอะบางทีมันก็อาจจะเหมือนกับเป็นการกั้นเสน่ห์ตัวเองอย่างหนึ่งแต่ว่าสำหรับผมมองอีกมุมหนึ่งก็คือ ก็ทำมันไม่ดีจะมีทำไมถูกไหม จะมองแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการเข้าข้างเลขกลุ่มนี้หน่อยมันก็มองได้สองมุมนะครับ ส่วนเรื่องบุคลิกก็ดีเรื่องแนวทางอะไรอย่างเงี้ย การตัดสินใจก็จะประมาณนี้นะครับ บุคลิก ผมว่า ภาพที่คนอื่นเห็นเนี่ยผมว่าดูดีนะคนอาจจะชอบลักษณะแบบนี้มันดูแบบ มันดูสวยมั่นมันดูหล่อเท่อะไรเงี้ยมันดูหล่อแบบเงียบๆขรึมๆอะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าพอพูดถึงจิตใจเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาตัวเองสูงหน่อยนะครับแล้วก็ เวลาที่เขาจะแบบว่า เรียกว่าอะไรอะ งอแง คือเขาไม่ค่อยงอแงแต่ถ้าเกิดได้งอแงนี่มันคือหนักเหมือนกันนะ <laughs> ลักษณะประมาณนี้นะครับนี่คือความรักไม่รู้ว่าชอบไหมนะแล้วแต่คนชอบ ต่อไปเรื่องสุดท้ายนะครับก็เรื่องการเงิน ถ้าเรื่องหาเงินเนี่ย ผมว่าหาเก่งมากนะเต็ม10ผมให้10เลย10 15ไปเลยนะครับประมาณนี้ รู้ว่าช่องทางจะหาไงแล้วพอถ้าเจอช่องทางแล้วทำก็ทำตั้งใจนะตั้งใจทำตั้งใจจริงจังเลยนะครับ ก็ถ้าเรื่องหาเนี่ยเก่งมากส่วนเรื่องเก็บก็ ผมให้กลางๆแล้วกันเพราะว่า มันเลข4เลข6อ่ะมันไม่ได้เป็นเลขที่เก็บเงินเก่งเท่าไหร่นะครับส่วนเลข7เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งนะครับค่อนข้างจะโอเคถ้าไม่อยากใช้ก็จะไม่ใช้เพราะนั้นก็ให้มัน balance กัน ก็ไม่ได้เสียหายมากเท่าไหร่แต่ถามว่าแบบเก็บได้จ๋าไหมผมไม่เชื่อว่าเลขไหนเก็บได้จ๋ามันอยู่ที่ตัวเราจังหวะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบว่า จิตใจตอนนั้นอ่ะเรายังมีสมาธิมีอะไรเนี่ย นะครับผมเชื่อว่าสามารถเก็บได้แต่ถ้าจิตใจเราไม่ คือตอนนั้นมันฟุ้งซ่านมันแบบว่า จิตตกซึ่งพวกนี้เลขมันช่วยไม่ได้นะมันอยู่ที่ตัวเราต้องฝึกจิตตัวเองนะครับถ้าจิตมันนิ่งจิตมันแบบมีสมาธิไม่ว่าเลขอะไรมันจะไปเชิงบวกแต่ถ้าจิตมันไม่นิ่งจิตมันไม่มีสมาธิมีเรื่องกังวลอะไรพวกนี้ มันก็จะเลขมันจะแบบถ้าเกิดว่าเรา control ตัวเองไม่ได้ control จิตใจตัวเองไม่ได้เลขมันจะไปทางด้อยของเลขนะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่มีคนถามผมว่าเฮ้ย ครูเลขนี้มันช่วยไหมเมื่อไหร่ที่คุณบอกว่าเลขมันช่วยให้คุณเป็นอย่างนั้นนะ นั่นคือคุณไม่นิ่งแล้ว คุณไม่เชื่อมั่นว่าคุณจะทำได้ก็เหมือน ผมเคยพูดตลอดเรื่องค้อนคุณมีค้อนหรือไม่คุณมีค้อนปอน คุณมีค้อนปอนเนี่ยคุณจะเอาไปทำอะไร คุณก็ต้องไปตอกของหรือว่าไป ทุบอะไรที่มันหนักๆถูกไหมใช้งานหนัก มันก็เป็นเครื่องมือ แต่ถ้าถามว่าคุณจะไปทุบให้มันเกิดประโยชน์หรือคุณจะไปตอกตะปู ไอ้ ดอกเล็กๆอ่ะมันก็ไม่ใช่จำเป็นต้องใช้ค้อนปอนนะ <laughs> มันก็อาจจะไม่เหมาะซึ่งมันอยู่ที่ตัวคุณแต่ถามว่าถ้าคุณตอกได้นี่แสดงว่าคุณสุดยอดมากคุณว่าคุณมีอุปกรณ์ใหญ่มหาศาลแต่สามารถตอกตะปูดอกเล็กๆได้โดยไม่ผิดพลาดนี่แสดงว่า คุณ control มันได้ไง คุณมีพลังนึกออกไหม เพราะฉะนั้น ความสามารถอยู่ที่ตัวเรา เบอร์โทรศัพท์บอกช่องทาง ถ้าเราควบคุมได้ทุกอย่างจบครับเพราะนั้นไม่ต้องไปกังวลว่าเลขมันต้องทำให้ฉันเมื่อไหร่เราไปฝากความหวังไว้กับเลข เมื่อนั้นก็คือเรา จิตใจเรากำลังอ่อนแอ ผมบอกอย่างนี้แล้วกันเมื่อไหร่ที่เราฝากอะไรไว้กับเลขจิตใจเรากำลังอ่อนแอแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าฉันเลือกเลขเนี้ย ฉันชอบฉันจะก้าวไปแนวนี้ฉันชอบสมมติเรามีค้อนปอนไม่ว่าจะไปเจอเข็มดอกเล็กหรือว่าเจองานใหญ่ๆคุณก็สามารถใช้พละกำลังที่คุณมีผ่อนหนักผ่อนเบาแล้วคุณก็ทำให้มันดีขึ้นได้โดยที่ เลขก็ไม่ได้เปลี่ยน มันก็ดีกับคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องนำมัน นะครับถ้าคุณนำมันผมเชื่อว่าสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณได้แน่นอนนะครับอ่ะ ทิ้งท้ายด้วยว่าอีก2วันเจอกันนะครับในชั้นเรียน ย้ำด้วยว่ารุ่นนี้ผมจะสอนแบบใหม่ เวลาอาจจะน้อยลงก็จริงแต่ว่าผมจะสอนแบบใหม่ ผมจะสอนวิธีการวิเคราะห์ตารางมันจะมีตารางอะไรมานะคือแบบเก่าก็ยังไม่ทิ้งครับแต่อาจจะพูดน้อยลงแต่ว่าเราจะพูดแบบใหม่ แบบประมาณว่า ตารางอะไรพวกเนี้ย มันจะมีตารางวิเคราะห์ตัวเลขอะไรพวกเนี้ยวิเคราะห์ตำแหน่งอะไรจะลงลึกเพราะว่าทุกรุ่นไม่ค่อยลงลึกเท่าไหร่ตรงนั้นจะไปลงลึกเรื่องเนื้อหา และความหมายของตัวเลขสูงๆหน่อยอ่ะรุ่นนี้ ลองปรับแบบนี้ดูเผื่อชอบนะครับเผื่อรุ่นเก่าๆชอบเข้ามาเรียนกันและใครที่ยังไม่ได้สมัครก็มาสมัครได้นะครับสำหรับวันนี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและ ใครขอเลขกลุ่มนี้มาก็น่าจะได้คำตอบครบถ้วนกระบวนความนะครับ ก็ยังมีขอเรื่อยๆนะก็จริงๆมันเหลือไม่เยอะผมเลยไม่ค่อยมาเร่งทำเท่าไหร่นะครับ ก็เลยอาจจะทิ้งไว้หลายวันหน่อยแต่พรุ่งนี้ พอมันใกล้วันผมจะต้องมาเตรียมซ้อมไงซ้อมเสียงซ้อมอะไร <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีคลิปออกมาให้อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาครับสวัสดีครับ